สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เปิดชีวิตล่าสุดโน๊ต อุดมกายภาพบำบัดลั่นพิการกายแต่ใจสู้ แน่นอนครับว่าไม่มีใครรู้จักเขาคนนี้สำหรับโน๊ต อุดม แต้พานิชศิลปินเรียกเสียงหัวเราะและมีทัศนคติดีๆให้แฟนคลับได้ติดตามอยู่เรื่อยๆซึ่งล่าสุดสรยุทธ สุทัศนจินดาโพสต์คลิปลงเพจ เฟซบุ๊ก สรยุทธ สุทัศนจินดากรรมกรข่าวอัปเดตชีวิตล่าสุดของโน้ตที่กำลังกายภาพบำบัดพร้อมบอกว่าโน๊ต อุดม แต้พานิชได้เข้ารับการรักษาอาการปวดเข่าเรื้อรังและงอเข่าไม่ได้ด้วยการผ่าตัดเอาชิ้นกระดูกงอกที่หัวเข่าที่ไปเสียดสีกับกระดูกส่วนอื่นหรือกดทับเส้นประสาทการผ่าตัดผ่านพ้นไปด้วยดีตอนนี้อุดมกำลังเริ่มกายภาพบำบัดฝึกหัดเดินซึ่งเจ้าตัวมั่นใจว่าจะหายทันการแสดงหมู่สองต้นเดือนตุลาคมนี้แน่นอนในคลิปพี่โน้ตได้ท่องกลอนถึงพิการใจยังสู้อีกด้วยครับอย่างไรทางทีมงานขอเป็นกำลังใจให้กับพี่โน้ตขอให้หายไวๆนะครับ ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ